บางปะกงน้ำคงขึ้นครึ่งลงลงใจ
โอ้โห สบายไปก็
สบายเนาะ
อยู่คือ
เป็นรูมไหมอ่ะ
เออกำถุงร้อยเลยเพิ่นจะแกะห่อผ้าไงเพิ่นจะหิ้ว
เย้ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ OA Over All Around คิดถึงท่านี้กันใช่ไหมล่ะ ไม่ได้ทำมาตั้งนานเลย และนี่ก็คือรายการเที่ยวกันเหอะ EP 7 แล้วครับผมกว่าจะหาเวลามา ถ่ายทำรัดตัวพอสมควรเลยเวลาว่าต้องทำหลาย ๆ อย่างในช่วงนี้ พอดีมีโอกาสได้ลงมาทำธุระที่กรุงเทพครับ มาติดต่อธุรกิจนิดหน่อยก็เลยขออนุญาต พักผ่อนไปในตัวละกัน แล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อโสธรที่จังหวัด ฉะเชิงเทรา นะครับ แล้วก็อาจจะหาโอกาสลงไปทะเลนิดหน่อยนะครับ ก็แถวชลบุรีแหละเพราะว่า
ใช่ จะได้หายคิดถึง
หายคิดถึง ทะเล เพราะว่าชลบุรีกับฉะเชิงเทราก็เป็นจังหวัดใกล้ๆกันติดๆกันก็เลยเดี๋ยวหาโอกาสไปเที่ยวไปพักผ่อนด้วยนะครับ ในช่วงนี้สำหรับใครที่จะเดินทางต่างจังหวัดในช่วงนี้ในสถานการณ์โควิด -19 ดูแลความสะอาดสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ ไปที่ไหนก็อย่างเราสองคนก็จะมีแมสก็เขาให้ใส่แมสตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ นี่นะฮะแอลกอฮอล์เอาไว้ใส่ ขวดสเปรย์นะครับ ก็ไว้ฉีดๆอะไรด้วย สบู่เหลวเอาไว้ล้างมือครับ เวลาจอดตามปั๊มต่างๆ ก็ล้างมืออย่างน้อย 25 วินาทีนะครับ หรือร้องเพลงช้าอย่างน้อย2รอบนะฮะ ก็ฆ่าเชื้อโรคได้เหมือนกันไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็นี่ hand sanitizer นะครับ หรือเจลแอลกอฮอล์สำหรับ มือโดยตรงเนาะก็อันนี้เอาไว้เผื่อฉุกเฉินนะครับ จะหยิบจับอะไรเร่งด่วนก็เอาตัวเนี้ย ล้างไว้ก่อนนะแล้วในการเดินทางในช่วงโควิด -19 เนี่ย ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะฮะ ใครที่ถามหาว่า EP 7 เมื่อไหร่จะมารายการเที่ยวกันเหอะอยู่ไหน หรือว่า OA Over All Around เมื่อไหร่จะคลอดออกมาสักทีทำออกมาแล้วนะครับ ติดขัดประการใดขออภัยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าทิ้งช่วงตัดต่อไปนานพอสมควรเลย เดี๋ยวยังไงทริปนี้เราไปที่ไหนกันบ้าง ตามไปชมกันเลยนะครับ ไปเลย โชเฟอร์ขับรถครับ ไปไหนครับเดี๋ยวนี้ ไปไหนฮะ
ไปวัดหลวงพ่อโสธรครับผม
วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ มูเต็มที่
มาดู
เพื่อธุรกิจของเรานะฮะไป บางปะกงน้ำคงขึ้นครึ่งลงลงใจ คนเยอะมาก
Like the cool blue light. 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 Like the cool blue light.
ได้สักการะหลวงพ่อโสธรเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ข้างในบรรยากาศค่อนข้างคนจะเยอะมาก มากถึงมากที่สุดนะฮะก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่า ด้วยความเลื่อมใสของประชาชนนะครับ ที่มีต่อองค์พ่อ พุทธโสธรนะฮะที่ ฉะเชิงเทราแห่งนี้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรไม่มีเวลาได้อัดตอนที่อยู่ในวิหารก็เอาภาพบรรยากาศข้างในมาให้ชมกัน ก็เสร็จจากนี้ไปเดี๋ยวจะไปทำธุระที่อื่นต่อนะครับ ตอนนี้มาโผล่ที่หาดบางเสร่นะครับขับเลยตรงจอมเทียนมานิดนึงนะฮะสองคนไม่เคยมาครับ ที่เนี่ยครั้งแรกค่อนข้างที่จะประทับใจน้ำทะเลค่อนข้างจะสวยบรรยากาศเนี่ยคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถือว่าใครที่ชอบบรรยากาศแบบไม่พลุกพล่านนะครับมีอาหารทะเลด้วยสองข้างทางเดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวไปกินอาหารทะเลกันเพิ่งรู้ครับว่ามีอนุสรณ์สถานของกรมหลวงชุมพรด้วยนะครับหาโอกาสมาสักการะท่านหลายทีแล้ววันนี้ก็ได้โอกาสครับผมมาเจอที่หาดบางเสร่พอดีก็เดี๋ยวเราจะไปสักการะกรมหลวงชุมพรเพื่อขอพรกันเสร็จจากที่หาดตรงนี้นั่งเล่นชิลๆสักแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินข้างหาดกันนะครับดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนแล้วกันเนาะ จ้า ปลาหมึก ผัดไข่เค็มนะครับ ส้มตำปูม้า ปูม้าซ่อนอยู่ <laughs> แล้วก็ต้มยำทะเลน้ำข้นนะครับ สามอย่างก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นมีอะไรจุกๆอีก กินข้าวก่อนนะครับ อยู่คือ <laughs> ไข่เค็ม ปลาเค็มอร่อยนะ
อืม โอ้โห สบายไปก็
สบายเนาะ ดีมากครับหาดบางเสร่ใครที่ชอบบรรยากาศแบบไม่ต้องไปนั่งเบียดเสียด ที่บางแสนนะครับแต่ เดินทางไกลกว่านิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้องเลยตัวเมืองพัทยามาเลยจอมเทียนมาด้วย แต่ที่หาดบางเสร่เนี่ยสำหรับใครที่ชอบความเป็นส่วนตัว นะครับนั่งทานอาหารไม่ต้องบังใครลมเย็นๆชิลๆน้ำทะเลใสโคตรๆเลยนึกว่า อยู่เกาะเนาะ ดีดีมากครับเดี๋ยวว่างๆหรือว่าถ้ามีเวลาน่าจะมาที่นี่อีกเพราะว่า ยอมรับว่าประทับใจครับในครั้งแรกที่มาเที่ยว ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวกันนะครับ อยู่ไหนครับตอนนี้
ปัฐวิกรณ์
ปัฐวิกรณ์ ไม่เคยเห็นก็มาเห็น
ไปก่อนของคน
ปล่อยของอ่ะ
เป็นรูมไหมอ่ะ
เออกำถุงร้อยเลยเพิ่นจะแกะห่อผ้าไงเขาจะเป็นลูกไง
เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับ EP 7 EP นี้นะฮะ หลายๆคนถามไถ่เข้ามานะครับว่า EP ใหม่หรือว่า EP 7 จะออกเมื่อไหร่ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมไว้ถ้ามีโอกาสดีๆมาทำคลิปให้ใหม่อีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางไปมาหลายที่ครับไม่ได้ตั้งใจจะลงมาซะทีเดียวแต่ก็คืออยากมาหาเขาเรียกว่าอะไรอะมาหาตลาดเพื่อเอาไปขยาย ต่อในส่วนของตัว ธุรกิจ อีกอันหนึ่งที่ทำอยู่ก็คือกางเกงขาสั้นที่ก็ได้ลงมาแล้วก็เลยหาโอกาสไปวัดหลวงพ่อโสธรนะครับที่ ใครหลายๆคนได้คอมเมนต์มาว่าค่อนข้างที่จะสมพรศักดิ์สิทธิ์แวะไปทะเลนิดนึงนะครับผมเพราะว่าอยู่เชียงใหม่ <laughs> คิดถึงทะเล เอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับรายการเที่ยวกันเหอะ EP หน้านะครับฝากติดตามกันด้วยละกันนานๆมาทีอย่าว่ากันนะครับอย่าเพิ่งลืมกันไปไหนนะครับยังอยู่
ไม่ได้
ปกติครับแต่ไม่ค่อยมีเวลาได้ออกมาข้างนอกเพื่อหาอะไรถ่ายให้ดูเฉยๆฝากกันด้วยแล้วกันครับกับช่องของ OA ทำไม่เป็นละ OA over all around นะครับกับรายการเที่ยวกันเหอะไว้ EP หน้าจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยละกันสำหรับ EP นี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ